สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องปรุงเอง JibjibHome นะคะ ครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำข้าวเกรียบแตงโมนะคะ เป็นเมนูที่ทำแล้วเก็บไว้กินได้นาน เอาไว้ทานเล่นเพลินๆนะคะ สำหรับใครที่หาของกินเล่นอย่าลืมทำนะคะ ทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกด subscribe ช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราไปเตรียมน้ำแตงโมกันค่ะ แตงโมจิ๊บจะปั่นไว้เผื่อนะคะ สี่ถึงห้าร้อย กรัมค่ะ เอาเม็ดออกให้เรียบร้อยนะคะ ใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ เสร็จแล้วปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นแป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วค่ะ ปั่นแล้วเราจะมากรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำแตงโมค่ะ พอกรองเสร็จแล้วเราค่อยเอาไปตวงเอานะคะ นี่เราก็จะได้น้ำแตงโมแบบนี้นะคะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีไม่กี่อย่างค่ะ มีน้ำแตงโมแป้งเกลือพริกไทย แล้วก็ผงกระเทียมค่ะ เราจะมาปรุงรสน้ำแตงโมกันก่อนนะคะ วันนี้จิ๊บใช้น้ำแตงโม สามร้อยหกสิบ กรัมค่ะ ใส่ผงกระเทียมลงไป สอง ช้อนชา ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นกระเทียมสดนะคะ ตำให้ละเอียดแทนได้ค่ะ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แล้ววันนี้จิ๊บจะใส่สีผสมอาหารสีแดงลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับขนมค่ะ เจ็ดถึงแปด หยดค่ะ แล้วใส่น้ำตาลทราย สี่ ช้อนโต๊ะ แล้วจิ๊บใส่พริกไทยลงไป หนึ่ง ช้อนชาด้วยนะคะแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ต่อไปเราจะเตรียมชามผสมนะคะ ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไปค่ะ ห้าร้อย กรัม ทำเป็นร่องตรงกลางนะคะ แล้วเราก็เทน้ำแตงโมที่เราผสมไว้ลงไปเลยค่ะ นวดให้แป้งเป็นก้อนนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ให้เข้ากันดีนั่นเองนะคะ แป้งมันเขาก็จะนวดยากหน่อยนะคะ นี่พอนวดเสร็จแล้วเนื้อแป้งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะเหมือนเขาเหลวนะ แต่ความจริงเขาก็ไม่ได้เหลวนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จิ๊บจะห่อด้วยแรปพลาสติกนะคะ เราจะปั้นแป้งให้เป็นแท่งกลมนะคะ แล้วห่อด้วยแรปพลาสติกค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปนึ่งเนาะ แล้วก็ปิดหัวปิดท้ายให้แน่นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าปิดไม่แน่นเดี๋ยวแป้งเขาจะไหลนะคะ ขนาดชิ้นก็ไม่ต้องทำชิ้นใหญ่มากก็ได้นะคะ จะได้นึ่งสุกเร็วนะ จิ๊บทำชิ้นใหญ่ไปหน่อยนะคะ จะใช้เวลานึ่งนานหน่อยค่ะ จิ๊บจะทำเป็นสี่ชิ้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะทำเป็นหลายๆชิ้นก็ได้ค่ะ จะทำเป็น ห้าหก ชิ้นก็ได้ค่ะ จะได้นึ่งสุกเร็วๆนะคะ ต่อไปนำไปเรียงใส่ซึ้งเตรียมไปนึ่งนะคะ ก่อนนึ่งนะคะ ใช้มีดปลายแหลมเจาะเป็นรูเพื่อระบายอากาศค่ะ เวลาแป้งเขาสุกเขาก็จะบวมขึ้นนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนำไปนึ่งเลยค่ะ ใช้เวลานึ่ง ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ หรือนึ่งจนให้เขาสุกดีค่ะ วันนี้จิ๊บนึ่งไป หกสิบ นาทีนะคะ เพราะว่าจิ๊บทำชิ้นใหญ่ค่ะ นึ่งไฟแรงเลยนะคะ นี่เราก็จะมาดูแป้งของเรานะคะ ถ้าแป้งของเราสุกสีเขาก็จะเข้มขึ้น แล้วก็ใสขึ้น แล้วก็จะนิ่มลงนะคะ วิธีการเช็คเราก็จะตัดชิ้นที่ใหญ่ที่สุดตัดตรงกลางดูนะคะ ถ้าไม่เป็นไตสีขาวก็แสดงว่าสุกทั่วทั้งชิ้นแล้วค่ะ เสร็จแล้วพักให้เย็นนะคะ แล้วนำเข้าแช่ตู้เย็นหนึ่งคืนค่ะ ตอนเช้ามาจิ๊บก็จะเอามาหั่นนะคะ การแช่ตู้เย็นจะทำให้แป้งแข็งขึ้น จะทำให้เราหั่นได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปจิ๊บก็จะหั่นนะคะ จิ๊บจะใช้มีดบางๆนะคะ หั่น ถ้าใช้มีดหนาเนี่ยหั่นยากนะคะ หรือใครอาจจะใช้มีดสองคมหั่นก็ได้ แต่จิ๊บว่าใช้มีดหั่นแบบนี้ง่ายสุดค่ะ ก็กดๆลงไปนะคะ เราก็จะหั่นไม่หนาไม่บางเกินไปนะคะ ความหนาของแป้งก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่จิ๊บก็หั่นไว้ทุกชิ้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำไปเรียงใส่ถาด เตรียมเอาไปตากกันค่ะ จิ๊บจะเรียงใส่ถาดแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นกระด้งก็ได้ค่ะ จิ๊บก็จะเรียงทีละแผ่นแบบนี้เลยนะคะ เขาจะได้แห้งทั่วถึงกันดีนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดหนึ่งวันค่ะ ตากแต่เช้านะคะ หนึ่งวันก็แห้งดีแล้วค่ะ อ่ะ เวลาก็ผ่านไปนะคะ จิ๊บตากไปหนึ่งแดดแห้งแล้วค่ะ ถ้าเขาแห้งนะคะ แป้งเขาก็จะใสขึ้นแล้วเขาก็จะมีความแข็งมากๆเลยค่ะ นี่แข็งแบบนี้เลยนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตากแห้งแบบนี้สามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลยนะคะ ถ้าเราอยากกินเมื่อไหร่เราก็ค่อยเอามาทอดค่ะ ต่อไปเรานำขนมแป้งข้าวเกรียบไปทอดกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ ใส่เยอะจะทอดง่ายนะคะ จิ๊บก็จะใส่พอประมาณนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ วิธีการเช็คก็คือโยนชิ้นเล็กๆลงไปนะคะ ถ้าเขาฟูลอยขึ้นมาก็แสดงว่าน้ำมันได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวเกรียบลงไปทอดเลยค่ะ แล้วก็คนตลอดเวลานะคะ คนให้แผ่นขนมเนี่ยโดนน้ำมันให้ทั่วๆนะคะ ถ้าแผ่นไหนเขางอตอนนี้เราก็สามารถกดให้เขาตรงได้ตอนนี้เลยนะคะ เพราะถ้าเขากรอบแล้วจะกดไม่ได้นะ นี่ค่ะก็คนไปเรื่อยๆนะคะ พอฟองอากาศหมดก็แสดงว่าเขากรอบแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ จะตักพักบนตะแกรงหรือบนกระดาษซับมันแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ทอดไปเท่าที่เราจะกินนะนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ ถ้าเราทอดแล้วเรายังไม่กินหรือกินไม่หมดนะคะ ก็ให้ใส่กล่องหรือใส่ถุงอย่าให้โดนอากาศนะคะ ข้าวเกรียบของเราจะได้กรอบนานขึ้น ก็เก็บไว้ได้ สามถึงเจ็ด วันค่ะ ถ้านานกว่านี้จิ๊บก็ไม่เคยนะคะ แต่จิ๊บคิดว่าทอดใหม่ๆอร่อยดีค่ะ นี่ขนาดแผ่นที่ทอดแล้วก็ยังไม่ทอดนะคะ เขาก็จะฟูขึ้นมาเยอะมากๆเลยค่ะกรอบฟูดีมากเลยนะคะ อร่อยดีค่ะ กินเพลินๆนะคะ เนื้อขนมด้านในก็ฟูดีมากๆเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ